สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้ตุ่มเอาตัวนี้มาฝากเป็นหนังสติ๊กเหมือนเดิมก่อนนะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 599 ท้ายจะยืดออกมานะคะ จะเหมาะขนาดอย่างนี้นะคะ ลูกค้ามันจะให้เหมือนเราหนีบเอาไว้นะคะ แบบนี้ 599 ตัวนี้ได้อะไรไปบ้างเรามาดูค่ะ ชุดนี้นะคะ ตัวนี้นะคะท้ายนะคะจะเป็นยาง ABS อย่างดีนะคะ ตัวนี้แบบนี้นะคะ นี่ตัวรางนะคะจะเป็นรางอลูเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปลายนะคะจะเป็นปลายโลหะนะลูกค้าความยาวนะคะ รวมกับท้ายนะจะอยู่ที่ 1 เมตรค่ะลูกค้าความยาวลงมานะ 1 เมตร ก็เหมือน 100 เซนเนาะลูกค้า แต่ถ้ายืดออกไปนะลูกค้ามันจะมีตัวยืดให้ออกไปแบบนี้นี่ความยืดออกไปนะคะ รวมตัวท้ายพับด้วยนะลูกค้าจะอยู่ที่ 120 เซนหรือ1เมตร20 เท่านั้นค่ะลูกค้าตัวนี้นะ แต่ถ้าจะพับเก็บก็กดมันก็ยืดลงมาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ 599 นะ ชุดแถมได้อะไรไปบ้าง ตัวนี้จะได้หนังสติ๊กไปแบบนี้ 1 เส้นนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ลูกเหล็กเหมือนเดิมค่ะ จะได้ไป 8 มิล 30 ลูกนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเพิ่มความแม่นเหมือนเดิมค่ะ บวกเพิ่ม 100 บาทนะคะ ก็จะเป็นเลเซอร์ติดไปนะคะ เพิ่มความแม่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ครบชุดแบบนี้ถ้าบวกเลเซอร์ไปนะ ก็จะเป็น 699 แต่ถ้าไม่เอาก็เหมือนเดิมค่ะ 599 ค่ะลูกค้าค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้พร้อมเรงก็จัดได้แบบไหนก็ได้ค่ะ ตามสะดวกลูกค้าเลย มีให้เลือกนะ 599 กับ 699 ค่ะ จัดเลยค่ะลูกค้า ใครอยากได้คอมเมนต์หรือว่าโทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ นี่หนังสติ๊กพร้อมเล็งค่ะ ตัวนี้นะ สวยๆแบบนี้ นี่ ยืดได้อีกนะ